สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องผมถูกเพื่อนที่เชื่อใจ ล่อไปคอละคันเลยใช้กิฟสุ่มกาชา พาพวกพรเลเวล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กลับมาล้างแค้น มีใครพูดชื่ออนิเมะเรื่องนี้แล้วแบบว่าไม่ไม่ออกมาเป็นคำภาษาท่อนไหม ที่แบบพูดชื่อหลายลื่นไปเลย อนิเมะแนวแนวนี้มันชอบปั้นชื่อยาวๆแปลกๆซึ่งเรื่องนี้ทำโดย เจ ซี Staff ที่ทำวันพันแมนซีซั่นสามฉายช่วงเดียวกันเลย หรือดูเดียวกัน จะเกี่ยวกับตัวพระเอกของเรื่องชื่อไลท์เป็นโลกแฟนตาซีที่เผ่าพันธุ์มนุษย์โดนเหยียดหยามมัดยำมาดแล้วยิ่งแบบว่ากลัวว่าจะเป็น monster ผู้กล้าจะเกิดจากมนุษย์เป็นหลักเหมือนที่เราเคยเห็นในเรื่องอื่นพระเอกเนี่ยก็อยากไปทำภารกิจแล้วก็โดนเหยียดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าได้มีกลุ่มชุมนุมเผ่าพันธุ์หลายหลายเผ่าพันธุ์ที่มาเป็นมิตรกับพระเอกซึ่งพระเอกก็ดีใจว่าเออมีพวกพ้องเป็นเผ่าพันธุ์อื่นนี่ไม่โดนเหยียดหยามแต่ว่า เป็นแค่ชาติหน้า แล้วก็โดนหัดหลั่นจากการพระเอกซึ่งพระเอกก็ได้พลังกาชาที่สุ่มหาพวกพรแล้วก็อาวุธแล้วรอวันที่ได้กลับมาล้างแค้นซึ่งหลังดูอนิเมะเรื่องนี้จบนะครับสิบสองตอน เจ ซี Staff แล้วก็โลโก้ของค่ายนั้นชัดเจนเปิดตอนแบบชัดเจนเลยแต่ว่านานนี้ดีว่าวันพันแมนนี่จริงนะ <laughs> ซีซั่นสามเนี่ยภาพปกติเครื่องไหวแอนิเมชันโดยรวมยังดีว่าเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบแม่นทีมมาทำยังยังไงนะ เอาจริงเรื่องนี้แนวเรื่องมันธรรมดาเลยนะเหมือนที่เราเคยเห็นทั่วไปแหละไอ้เรื่องแนวตัวฮัตตันกลับมาล้างแค้นนะ แต่พอมาฉายช่วงเดียวกับวันพันแมนอ่ะมันเลยดูดีขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าน้ำภาพมันดีว่าหนังแอนิเมชันตัวละครการขยับเขยื้อนก็ดีว่าซึ่งมันเป็นอนิเมะที่ดูได้เพลินๆนะครับไม่มีไม่มีอะไรทำก็เปิดดูสักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้ดูไปเรื่อยๆจนจบคือมันก็ดูสนุกในแบบ ระดับหนึ่งน่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีอะไรมากด้วยความที่เรื่องนี้มันขั้นโดดโดดการเล่าเรื่องไปแบบ time skip สามปีอ่ะพวกตัวละครเราไม่ค่อยรู้จักตัวละครอะไรมากเมื่อแบบพวกรุ่นน้องของไลท์อ่ะแบบว่าอวยไลท์มากๆอะท่านไลท์ท่านไลท์ไลท์สามารถวันนี้ก็ว่าไปแต่ว่าเราไม่ค่อยผูกพันกับตัวละครเท่าไหร่อ่ะมันรู้สึกว่าเราเลื่อนโดดไปทำให้เราไม่รู้ว่าช่วงที่พระเอกสร้างอาณาจักรอ่ะเป็นยังไงมันเลยขาดความอินของตัวละครนั้นแบบตัวละครโผล่มาก็ท่านไลท์ท่านไลท์ท่านไลท์ค่ะไหลค่ะไหลค่ะเราไม่ได้สาระอะไรเพิ่มจากการพูดแบบตัวละครมันเชื่อใจไลท์อะไรมากอะแปลว่า character ตัวละครดีไซน์ออกมาดีนะเป็น character ที่ต่างกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมเอลลี่และหลาย character ตัวละครชายก็เช่นกันเอาจริงนะผมชอบช่วงที่รุ่นน้องต่อสู้แทนไลท์อย่างดีว่านะในความรู้สึกผมเพราะว่าไลท์มันลีลาจะละจะล้างแค้นจะละสู้คือเข้าใจว่าอย่าแบบทรมานแต่ผมว่าพยายามตัวเองเจ็บมากเกินไปอะความรู้สึกผมอะคือลีลาเยอะเกินอะนั่นแหละมันเลยรู้สึกว่าไล่ลำนานอะหมูนานอะแล้วพวกตัวละครในเรื่องก็ค่อนข้างจะ มีความไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่คือคำพูดมันย้อนแย้งกับการกระทำมากแบบว่าฉันไม่เชื่อหรอกโอ้โหไม่ คือไม่เห็นเลเวลคอนไหลแบบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยังไม่เชื่อแบบอะไรของมันวะพอสามารถก็โชว์ให้เห็นคือตัวละครมันพูดแบบโง่เกินไปอะ เออประมาณนั้นนะเพลงเปิดเพลงปิดชอบทั้งคู่นะเพลงเปิดเพลงปิดดีทั้งคู่เลยผมชอบ เอ็ม วี เพลงเปิดนะที่แบบให้ตัวละครมาให้มายืนเรียงกันนะแบบขึ้นขบวนขึ้นขบวนไปโจ้ชื่นไหลสื่อถึงความยิ่งใหญ่ของไหลให้คะแนนอนิเมะเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่หกคะแนนเต็มสิบผมชอบเรื่องชีวิตชิวๆที่ เจ ซี ทำเหมือนกันน่ะที่ฉายในปีสองพันยี่สิบสี่เพราะว่าเรื่องนั้นถึงแม้มันจะแบบแนวชิวๆไปเรื่อยๆผมว่ามันจะดีกว่าเรื่องของที่มาของตัวละครนะอย่างน้อยตัวละครเห็นชัดเจนว่ามาอย่างไรซึ่งหลังจากที่ผมจะมาพูดเนื้อหานิดนิดหน่อยนะนิดหน่อย ในซีซั่นนี้ แก้แค้นได้สองคนก็คือการูที่เป็นหมาป่ากับซาชาที่เป็นเอลยิ่งอาณาจักรเอลนี้ยิ่งเหยียดใหญ่เลยมีมีการซื้อท่ามนุษย์ด้วยแต่พวกเอลนี่แบบหืมเปิดตัวมาแบบดูแบบกินนะแต่ว่าโดนจัดการได้ได้ง่ายเลยโดยเฉพาะไอ้พวกหัวหน้าเนี่ยที่เป็นลูกของราชินีอันนี้อาณามาเพื่อนเลยโดนแป๊บเดียวจบเลยคือป้อนถึงมือไหลอะแค่รุ่นน้องของไหลก็แบบ เลเวลเยอะแล้วอะสู้ได้หมดอะมีทั้งโปรที่ใช้โทนร้อนโทนเย็น ใช้ดาบใช้ปืนใช้เวทอะคือแบบว่ารุ่นน้องไหลมันเก่งอยู่แล้วอะพอที่ไหลไปไปสู้เองอะ เห็นความสามารถของไหลมันยังมีแบบพูดแบบดูถูกเลยนะเองก็โน่ไปนะ ตัวละครมันชอบพูดแบบย้อนแย้นสุดท้ายก็ล้างแค้นสำเร็จมีเอาลูกธนูไปคืนให้ซาชาด้วยเป็นลูกธนูที่ซาชาเคยยิงพระเอกตอนแรกแล้วอาจารย์เอลก็ต้องยอมทำตามของกลุ่มพระเอกคือให้ปลดปล่อยทาสมนุษย์ให้หมดทุกคนให้ไปอิสระ แล้วก็จบซีซั่นส่วนตัวผมชอบอาวุธปืนนะที่เป็นปืนที่มีชีวิตอะ ที่มีตัวละครคนอื่นใช้ในกลุ่มพระเอกพูดได้ปอบได้หมดเอลลี่นี่เสือจะโหดสุดในบรรดาทุกคนนะมันเพราะว่าความสามารถเวทมนต์สร้างนู้นสร้างหอคอยได้สร้างกำแพงได้เรียก monster ได้เรียกมังกรได้ควบคุมมังกรได้คือแบบโหดมากพระเอกเป็นกุนเนียที่เป็นอาวุธที่น่าจะอินมาจากโอดินถ้าใครดูมาแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าคุณชอบเรื่องนี้ไหมหรือว่ารู้สึกไงกับเรื่องนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ